อันนี้ก็เอาถุงไว้ใส่ไว้ คือมันออกแล้วนี่นั่น ก็ อันนี้คือสวนแตงโมนะคะ แล้วก็สวนแตงโม นี่เป็นหัวหอมกระเทียม เป็นหัวหอมกระเทียม ตุ้ยเราสวนแตงนะ สวนแตง สวนแตงน้ำเอ แตงหอมเอ แตงมีสองเมียวสามเมียว คนก็มาหดลึกๆ จุกกันมาลึกๆ แท้ แตงโม อันนี้คือแตงโมนะคะ ปลูกที่ไร่นะคะ ต้นมันเพิ่งออกมานิดเดียวเอง ดูต้นมัน จะให้ดูใกล้ๆ นะคะ ปลูกผักถั่วหน่วย มันมีความปลูกผักถั่วหน่วยเลย ปลูกตี้ในนาเลย ให้เป็นแถวเป็นแถว จนกันเป็นห้าหกโกเนี่ย ดูน้ำหอม คือสวนหอมแดง คือหัวหอมแดงนะคะ ปลูกที่ไร่ หลายจะหลาย วินกับวินมาเด้อ น้ำเข้านา ตับน้ำเข้านาเมื่อเจ๊านั่นน่ะ ไปเตียงวันนี้เฮิรน ไปเตียงว่าไปทางน้อย หันอยู่ เฮ็ดเฮิรนสองจั้นกันนะ